สบายดี มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกเนาะ จากทีมงาน Bae ปากเซลาวใต้เนาะ หรือว่าบ่าวเขียดน้อยปากเซลาวใต้เนาะ มื้อนี้ก็สิมาพากันกินพี่น้องเอ้ย กินเลือดด้อยด้อยเดือด ด้อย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 เดือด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 
ขมแล้วเนาะ
ขมอำล่ำ ขมอำล่ำมื้อนี้ เบิ่งนำกันพี่น้อง
โอเค
ลาบเลือด ลาบเลือด แล้วก็สิมีจุแน่ จักหน่อยหนึ่ง
เป็นตาแซ่บแท้วะ
แล้วก็มีหมากข่า เขาเอิ้นหมากหยังก่อนนี่
หมากมะระ มะระ
หมากมะระ คันภาษาไทยเนาะ แล้วก็มีใบผักกอกเนาะ ผักกอกงามๆ ใหม่ๆ เลย เก็บอยู่หลังบ้านเนาะ เริ่มกินกันเลย
มามามา
ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่
ใส่อยู่กลางเดิ่นเด้อมื้อนี้เด้
อ ลองแจ่วก่อน ขมอำล่ำแจ่วอะไร
ซอยซี้นงามๆ ให้เขาเบิ่งเบิ่ง ซอยซี้นเบิ่ง ซอยเป็นอยู่บ่
ซอยกินดีซะนะ <laughs> น้อยโพดติบ่
น้อยโพดบ่ ซอยซี้นต้องมีวิธีซอยเด้
ซอยจั่งใด เอามีดฮองใส่เขียงแม่นบ่
เออ <laughs> เออ เนี่ยๆ ต้องผ่าเคิ่งนี่ก่อน เฮาต้องซอยแบบทางขวางมัน ตัดลำ เอิ้นตัดลำ
ตัดลำ ตัดหยังเกาะ
ตัดลำ
ตัดลำ
โอเค ส่ำนี้แหละเนาะ ไผอยากก็ซอยเอาเองเด้อ คันซั่นเด้อ ตับมันหวานก่อน
ลองก่อน ลองก่อน ลองซี้นก่อนจักบาด
อันนึงเฮามีเทิงจุ เฮามีเทิงอันนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ
ลองซี้นก่อน
ตับก็สิน้อยๆ แน่ช่วงนี้ ไปเบิ่งเบิ่ง เป็นจั่งใดแจ่ว โอ้ย กูบ่ได้ปรุงนะเนี่ย
ขมอำล่ำ เดี๋ยวๆ ลองเลือดด้อยด้อยเดือดก่อน เลือดด้อยด้อย ลอง สิลองเลือดด้อยด้อยเดือดก่อนเนาะแม่เนาะ ใกล้ๆ เด้อ มันคำใหญ่ๆ โอ้ เลือดงัว เลือดงัว
แมงวัน
ฝูงบินต่ำ
กูว่าตัวนี้ได้คักกว่า
ใบผักกอกเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ใบบักกอก เข้ากันไปยังเลย ตัวนี้นะ กูบ่ได้ปรุง
ซอยซี้นจุมันก็ซอยจั่งซี้ ใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะ
อ๋อ ห้าขวบมึง โคตรแต่ว่าท้ายหัวมัน
ใส่หัว ใส่หัว คำใหญ่ๆ โอ้
โซ่เลย วับ หาอยู่ ขมอำล่ำเข้ากัน
ข้าวเหนียวยัดใส่ปอก
เพราะว่าเขาใบบักกอกเข้ากันกว่า
ของคู่กันกินกับป่นก็แซ่บ
ฝีมือตัวเอง ขมแซ่บเลย
ระมัดระวังเด้อพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
พวกใครไปจกตับนะ
พอ <laughs> กินดิบกินตับ
ข้างหลัง
ตับหวานไหม ตับหวาน พัน พัน พัน
ว่ามันกินกับนี่สุดยอด
พันกับใบมะกอก ตับหวานพันกับใบมะกอก เข้ากันปานขี้กับไม้แกง <laughs> ตับหวานพันกับมะกอก เข้ากันปานขี้กับไม้แกง หาคมเนี่ย
<laughs>
มันมีตันนี่
ช่วงนี้บ่ต้องเว้าหยังมากมาย
กินอย่างเดียว <laughs> ตัดกันนะ คำโอโอไป ผมมันสิกะไหมเนาะ ไปแทงคอเอาเลือดเข้ามาเมื่อกี้ โอ้ ซอยตอนบ่ขาดไปหมดนี่
หาใส่
ใบมะกอกครับ มาแล้ว มาแล้ว และต่อไปให้มันทาน
ช่วงนี้มันต้องเว้าหลาย อ้วนดีเนาะ ขอโทษเด้อสำหรับไผบ่มักกิน
บ่มักคลิปก็มีแต่ว่าเลื่อนกายไปก็กดไลค์กดแชร์ไปเนาะ มาแล้ว เสียงงัวมาแล้ว ปัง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 มา ตัวขมอำล่ำ
ขมนัว
เอา โอ้โอ้ อีกวันนึงเนาะ มื้อนี้บ่มี30ดีบเนาะ
กัดซีมกับตับอย่างเดียว
โอ้แจ่ว
เพราะว่าใบบักกองสุดยอดเข้ากัน
นึกว่าผักเสือมากินนำเนาะ
เออใบหูเสือ
โอ้ย เริ่มอยากแน่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ใบหูเสือป่ะ
อืม
สำหรับผู้ใดบ่กินดิบเนาะ ขอโทษ
โอ้ยำจนข้างแข็ง คนใดที่บ่มักกินดิบเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อ